ก็สวัสดีครับ ผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาร่วมเป็นวิทยากรบรรยายกับ คนรักไผ่นะครับ งานเสวนาครั้งคนรักไผ่ครั้งที่ 11 นะครับ บ้านไร่ภูกำไล ปักธงชัยนะครับ โคราชนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปชมบ้านไม้ไผ่ที่อาจารย์ปูคนรักไผ่เราได้สร้างไว้นะครับ ที่ อำเภอ ปักธงชัยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านไม้ไผ่ทรงเอนะครับ นี่อันนี้ก็ได้เข้ามาอยู่แล้วก็ แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็น ผู้เข้าอบรมนะครับ ผู้เข้าอบรมได้มาพักเริ่มพักกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านไม้ไผ่ทรงเอนะครับ สร้างจาก ไผ่ซางหม่น ไผ่ตรงหม้อนะครับ นี่ดูขนาดลำ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับนิ้วให้ดูนะครับนี่ นะครับ มีขนาดประมาณ 6 นิ้วนะครับ เสา ตั้งรับนะครับ นี่นะครับ ข้างนอกก็จะเป็นไม้ไผ่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคานะครับ หลังคาไม้ไผ่นะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่สับฟากจากไผ่ซางหม่นนะครับ นี่ครับ สวยงามไปอีกมิติหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในนะครับ พาไปชมข้างใน นะครับ อันนี้ก็
แต่ว่าไม้ไผ่มันจะสอบ
นี่นะครับ โครงสร้างทั้งหมดเป็นไม้ไผ่ทั้งหมดนะครับ แต่เป็นไม้ไผ่แช่น้ำยานะครับ เป็นไม้ไผ่แช่น้ำยาทั้งหมดนะครับ แต่อาจารย์ปูเขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรชอบไม้ลำใหญ่ขนาดใหญ่นะครับ ท่านก็เลย เอาขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ ดูขนาดความใหญ่ อันนี้ประมาณ 8 นิ้วนะครับ ไม้ไผ่ประมาณ 8 นิ้ว ตัวนี้จะเป็นไผ่ตรงนะครับ นี่ตกแต่งด้วย ประตูไม้ไผ่นะครับ ประตูไม้ไผ่ อันนี้เราก็จะ ใส่กระจกนะครับ ส่วนตัวนี้อาจารย์ปูท่านจะใส่กระจกนะครับ เอาเป็นกระจกมาแทนนะครับ หลังนี้ พอดีเป็นไม้ไผ่ที่ว่า ปลูกเองในสวนนะครับ แล้วนำไปแช่เอง แช่น้ำยาป้องกันมอดเองนะครับ นี่นะครับที่เว้นไว้นี่ก็คือจะใส่กระจกนะครับ ภายในจะตกแต่งเป็น2ชั้นนะครับ2ชั้น นะครับ จะนอนชั้นบนก็ได้ชั้นล่างก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผู้เข้าอบรมเข้ามา พักผ่อนกันนะครับนี่ นะครับ ก็จะมีบันไดมีห้องน้ำในตัวนะครับโอ้โห ก็เป็นอีกมิติหนึ่งของ คนทำไผ่นะครับนี่ นะครับ สวยงามมาก นะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ ท่านใดสนใจอยากสร้างบ้านไม้ไผ่กระท่อมไม้ไผ่ถ้าเราปลูกเองนะครับ ยังไงก็ลดต้นทุนไปได้เยอะนะครับ นี่นะครับ บ้านไม้ไผ่ของคนรักไผ่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ